การสร้างตารางวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา การสร้างตารางวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา เป็นตารางสองมิติ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเนื้อหากับจุดมุ่งหมาย โดยมิติแรกบ่งบอกเกี่ยวกับเนื้อหา มิติที่สองเป็นจุดมุ่งหมาย การสร้างตารางวิเคราะห์หลักสูตรนี้ จะช่วยให้ผู้สอนทราบว่าควรจะสอนเนื้อหาใด เน้นอะไร ใช้วิธีการสอนอย่างไร จึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนตามที่ต้องการ และช่วยให้การออกข้อสอบมีความเที่ยงตรงตามเนื้อหา การกำหนดน้ำหนักในตารางวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา ทำได้สองวิธีดังนี้ หนึ่ง กำหนดน้ำหนักในแต่ละช่องให้มีคะแนนเต็มเท่ากับ สิบ คะแนน แล้วให้คณะกรรมการของแต่ละคนให้คะแนนน้ำหนักในแต่ละช่อง จากนั้นจึงเอาคะแนนของกรรมการแต่ละคนของแต่ละช่องมาหาค่าเฉลี่ยเพื่อที่จะเป็นน้ำหนักของช่องนั้น สอง กำหนดน้ำหนักลำดับความสำคัญในแถวล่างสุด ซึ่งเป็นน้ำหนักของแต่ละจุดมุ่งหมายก่อน หลังจากนั้นจึงกำหนดน้ำหนักของแต่ละเนื้อหาทางด้านขวามือสุด แล้วจึงใส่น้ำหนักแต่ละช่อง ตัวอย่างตารางวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา จากตัวอย่างจะเห็นว่าเนื้อหามีทั้งหมด ห้า บท แต่ละบทมีความสำคัญไม่เท่ากัน ซึ่งในบทที่สองมีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากคะแนนรวมได้มากที่สุด ลำดับความสำคัญจึงเป็นอันดับหนึ่ง และในการเรียนการสอน เน้นจุดมุ่งหมายในการนำไปใช้ จากตัวอย่างค่าน้ำหนักรวมในตาราง เฉลี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ จากตารางดังกล่าว เพื่อให้มีความสะดวกในการนำไปใช้ ให้สร้างตารางวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชาเป็นตารางพัน โดยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ หนึ่งหน่วยเท่ากับ แปดจุดเจ็ด ตัวอย่างตารางแปลงหน่วยเป็นพัน เมื่อนำค่าน้ำหนักที่แปลงแล้วไปเขียนลงในตาราง จะเห็นได้ว่าผลรวมไม่เท่ากับ หนึ่งพัน เพราะมีการปัดจุดทศนิยม ดังนั้นจำเป็นต้องลดน้ำหนักลง สี่ หน่วย เพื่อให้ได้ หนึ่งพัน พอดี แต่ลำดับความสำคัญต้องไม่เปลี่ยนแปลง จึงลดจุดมุ่งหมายทางด้านความรู้ ความจำในบทที่สอง จาก สี่สิบสี่ เป็น สี่สิบ หน่วย จะได้ผลรวมเท่ากับ หนึ่งพัน พอดี